ก็อยากกลับไปแก้ไขก็ตอนมต้นนะครับ เรา เรา เราไม่ได้ตั้งใจเรียนแต่แรกถ้าตั้งใจเรียนมากกว่านี้มันจะได้แบบ มาเยอะ
แต่อดีตมากกว่าครับผมโฟกัสปัจจุบันเพราะว่าผมทำแค่ปัจจุบันให้ดีที่สุดดีกว่าครับอดีตมันไม่เกี่ยวแล้ว มันมีข้อผิดพลาดได้แต่ว่า เราก็เอามาแก้ไขในอนาคตดีกว่าที่ว่าปล่อยให้มันอยู่ตรงนั้นดีกว่าครับ
ใช่ครับพี่เห็นด้วยนะครับ
เฮ้ยเอิ้นวันนี้เลิกให้ของมาไหวยังก็ มันสอบไหวผ่านเขาแล้วอยู่ไหน ไปไปยินเขาไปก็ ไป
บอกไม่ฮะตาค่อยบ้าน
เปิดไมค์ก่อนเปิดไมค์
ใครทิ้งไหมใครทิ้งไหม แม่ฮะบอกมึงไปตากผ้าบ้านหลวงมาได้ละ
โอ้ไปเจ๊อาคิงพอถามลองถามถามได้ลองถามได้เนาะถามได้ไปก็
ไปเอา
ไปไปไป
เออวันนี้ไปไปไปนะไปนะผมวิ่งไปก็ผมวิ่งไปก็
เอาวันพระเหรอวันพระเหรอ
ผมวิ่งไปก็ ซีซีไปก็
ส่งปากอยู่ปะไปกับไปปะ
เออโอเคแล้วก็พอมึงขอกลับไปมาแล้วแต่คิดคนได้ยินบอกไปเนาะ
บอกไปละ
ขอสวัสดี
บอกฮะบอกกี่เหล้าไหนเนาะ
โอ้
หาบอกมีตังค์
แต่จะเรียก
เลี้ยงหา
เออ
เลี้ยงหาบอกไปละเลี้ยงกับไป
ฮะ ก็แล้วแต่อันแบบไปซักผ้าแพ้กันเนี่ยอย่างก็ยากเด้อเคยซักแพ้ให้ไปกับเข้ามาเพ่เข้ามาเพ่มาเลยสามคนได้แพ้ไปเข้ามา
บอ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  ไปบ่ได้ไปบ่ได้
แล้วยังพอเขาจะมาแต่
เดี๋ยว
ว่า
พี่เทิงรถนักรถโจรหนาเดี๋ยวได้เจ็บบ่ได้
โจรชิงก่อนได้โจรเขามามามา มาสามคนมาไปเลย
โจรมาที่ไหนห้ามไป
บอกว่ามาเอาเนี่ยมาเอาไปนะบึ้ดกินเหล้าบ้านนี่บอกไปตาจ้างมันไปเลย
กี่เหล้ากันตาย
บอบอเป็นอย่างนั้นนี่ เออแม่แต่พอมือนี่อย่าไปกินเหล้านะแต่พอยังนี่สอบกินของเหล้าขาวเนี่ย พอแต่ ผมเล่นการแสดงนะครับ เออเนี่ยเอาของพ่อไปแล้วรถพ่อกับแก้มพ่อตังพ่อสาวก็มี
เอาเรื่องจริงมาแสดงอีกแล้ว
พ่อ
เปลี่ยนใจไปปะ
ถามได้นะอย่าไปก็
บอกไปอ่ะบอกไป
บอกไปก็แล้วแต่แต่มาห้องไปไป
เออ
ได้ความรู้ในวิธีในการปฏิเสธ ได้ความรู้เรื่องสุรา รู้สึกอย่างไร รู้สึกมีความสุข สนุกเฮฮาไม่เครียด รู้สึกพี่ๆเป็นตัวของตัวเองเลยทำให้
อ่าวันนี้น้องมาร่วมกิจกรรมกิจกรรมกับพี่แล้วน้องได้อะไรบ้างคะ
ก็ได้ความรู้หลาย ๆ อย่างจากสุราที่พวกพี่มาแนะนำให้รู้จักว่าไม่ควรไปเสมอไปก็ได้ ปฏิเสธบ้างก็ได้แต่ว่าแต่ถ้ากินก็กินได้กินให้รู้ของ limit ของตัวเองครับผม
แล้วชอบกิจกรรมไหน
ชอบกิจกรรมการแสดงครับผมการแสดงที่เป็นเหตุการณ์แต่ละเหตุการณ์ครับผมแต่ละกลุ่มก็ได้ทำได้ดีมากครับผม
ค่ะอ่าพี่อยากจะถามน้องๆสองคนว่าวันนี้มาร่วมกิจกรรมกับพี่แล้วได้อะไรบ้างคะ อันเริ่มจากน้องก่อน
ก็ได้ ความกล้าแสดงออกครับ แล้วก็จากที่ไม่เคยแสดงก็ได้มาแสดงครับ